หุยหางจระเข้เหรอ เครื่องปรุงต่างๆหางจระเข้จริงดิ ใช่ เอามาวางกับข้าวกับเกลือแล้วก็ย่าง สุกแล้วลอกหนังออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ทาน้ำมัน เอามากริลต่ออ๋อ รู้สึกได้กลิ่นหอม โรยเครื่องปรุงลงไปอันนี้คือหนังจระเข้แล้วเอามาต้มเหรอ แล้วก็หั่น คือมันคืออะไรอะไข่แดงเหรอ แล้วก็โปะ มันดูน่ากินแต่ไม่กล้ากิน <gasps> ยังไม่หมด นี่คือ มือจระเข้ ใช่หรือเปล่า เมนูต่อไปนะครับมือจระเข้ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนย่างเกลือแล้วก็กำลังจะลอกหนังอ้าวไม่ลอก